สวัสดีครับ ในมือผมนี่ก็คือ Qiaodan Wide นะครับ ซึ่งเป็น Stable Shoe นะครับ หน้ากว้างนะครับ แล้วก็มี rebound เดี๋ยวต้องลองดูว่าสามารถไม่ใช่วิ่งแข่งได้หรือเปล่า ส่วนหนึ่งก็สำหรับคนที่เท้าแบนไม่มาก ก็สามารถจะใส่ได้นะครับ รวมถึงคนเท้าปกติด้วย เบื้องต้นเนี่ยจับในวัสดุ 1,500 กว่าบาทนี่ก็โอเคนะครับ รองเท้าส่วนประกอบก็จะมีอยู่ 5 ชั้นนะครับ CPU Outsole เนี่ยที่เขาบอกว่ามัน anti slip แล้วก็ใช้ได้กับทุกพื้นผิวนะครับ Super Critical Insole นะครับ มีความหนาอยู่เหมือนกัน มีความนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าถ้าเกิดมันเปียกน้ำแล้วจะเป็นยังไงด้วยนะครับ เป็นอีก 2 ส่วนเนี่ยประกบกันตรงนี้ก็เรียกว่ามันจะเป็น midsole นะครับ ชั้นแรกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเป็นเงี่ยงอย่างนี้ลงมานะครับ Woven Light Speed Technology นะครับ มันก็จะมีความแข็งด้วยแต่ก็ไม่ได้แข็งเหมือนตัว Outer Sole นะครับ Board Rebound Technology เนี่ย มันก็จะมีส่วนตรงนี้ที่มันนิ่มมากอยู่ตรงนี้นะครับ ในตัวพื้นเนี่ยทั้ง Outer Sole Midsole 2ชั้นเนี่ยมันมีหลายความนุ่มความแข็งแตกต่างกันไปเลยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างดูแล้วมัน stable ก็คือมีความมั่นคงในการใส่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของอุ้งเท้าเนี่ยอย่างหนาเลยนะครับ Partition Wearing Comfortable Jacquard Upper นะครับ Cushioning อีกอย่างก็คือรอบๆเนี่ยมันจะมีความนุ่มหมดเลยนะครับ บุฟองน้ำแต่น้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับ 250 กรัม เป็น StabilityShoe ที่มีน้ำหนักเบานะครับ ไม่ได้เจาะรู7มาให้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเอามีดอะไรมาเจาะรูตรงนี้นะครับเนี่ยไม่ได้เจาะเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงรู7นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะทดลองใส่แค่รู6นะครับ เนื่องจากเป็นรองเท้าหน้ากว้างนะครับ ก็ใส่ง่ายเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกดนิดนึง แต่ตรงนี้ก็โปร่งสบายนะครับ วันนี้จะรัดแค่รู6นะครับ เพราะรู7เขามีรูแต่ยังไม่ได้เจาะด้านในนะครับ 10.5 US สีฟ้านะครับ สวยงาม ตรงนี้จะรู้สึกพับๆนิดนึงนะครับ สองข้างมันไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นความรู้สึกแรกๆนิดนึง เดี๋ยวทดลองวิ่งดูนะครับ แต่มันมีความนุ่มมากอะนุ่ม วิ่งแล้วนะครับกับ Qiaodan Wide นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนวิ่งบนยางสำหรับคนที่มีปัญหาในการใส่พวก super shoe เนี่ย เท้าแบนหรือว่าใส่รองเท้าที่มีแบบพื้นที่สัมผัสพื้นน้อยๆไม่ได้ ก็จะใส่แบบนี้ได้นะครับ แต่ก็คงจะทำความเร็วมากอะไรไม่ได้นะครับรู้สึก support ตรงอุ้งเท้าเนี่ยก็ชัดเจนนะครับ ยิ่งตอนเดินจะรู้สึกชัดเจนนะครับใส่วิ่งไป 8.03 กิโลเมตรนะครับ 48.05 นาที pace ก็ 5.59 พอดีเลยนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยสบายเท้าเท่าไหร่ ถ้าวิ่งเร็วมันจะเหมือนกับจะต้องใช้แรงเยอะนะครับ พูดถึงกับในราคาประมาณ 2,100 หรือบางทีอาจจะได้ต่ำกว่า 2,000 เนี่ย กับรองเท้าที่มีคุณสมบัติในการ support แบบนี้นะครับ ซึ่งใส่เดินใส่ซ้อมใส่ฟิตเนสมาใส่เดินที่วิ่งก็ได้ recovery เบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทดสอบความเร็วหน่อยก็ได้ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ช่วย support อะไรเท่าไหร่แต่อาจจะช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น